เห็นแต่ที่เราไปวัดโพวัดแจ้งเนี่ยมาโอ
เออเออเอ้อเขาจะเอาเป็นอย่างนั้นแหละเนี่ย
อืม
น่าดู ง่ายๆเองแต่ว่าแค่แค่กระถางแค่นั้นเอง
อืม
มันก็แล้ววางวางแค่หินแค่เนี้ยมันดูดีเลยอ่ะ
สวยเลยแต่แพงๆนะ
เออแค่แค่กระถางเอง
อืม
ไม่ต้องอะไรเยอะแค่กระถางเอง
ที่ไปวัดโพกันอะไรกันน่ะโอ้โห
เออแต่นั้นอันนี้จะเป็นอย่างนี้
วัดแจ้ง
จะเป็นแบบนี้นะ แต่มันก็จะลวดลาย
อืม ตลกแต่ว่าไปขายของอยู่นั่นเรือมันโคลงเอาอะไรซื้อตัวจานกับตัวนั้นมาแตกซะสายไม่รู้ทำอะไรเอามาใส่เป็นวัดเลยค่ะอะไรเงี้ย ไอเดียดีมากเลย เพื่อนจะรู้ไหมว่ากระเบื้องแตกชามแตกของมันน่ะ <laughs> เป็นยังไงเนาะ ที่ตลกแต่ว่าไอ้ตัว ไอ้ตัว ตุ๊กตาหินไอ้ตุ๊กตาสำริดเพิ่นน่ะ ฝังอยู่ในท่อลอ